สวัสดีครับกลับมาพบกับ commodust Channel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Blade and Soul Super ไทยนะฮะ ก็จะเป็นการรวมๆดันช่วงเลเวล30 กว่าๆนี่แหละ เพราะว่าผมมาเวลตัวใหม่ตัว Soul Fighter นะครับผม ก็ตอนนี้เวล36 แล้ว เงินที่เห็นนี้ก็คือโอนมาจากตัวกังฟูกุญแจนี่ก็โอนมาจากกังฟูไอ้นี้ด้วย ส่วนไอ้พวกนี้มาจากกิจกรรม ที่เวลาซื้อฟรีหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วก็ผมซื้อไอ้แพ็กเกจบุกผาน้ำแข็งไว้ด้วย โอเค งั้นเราจะมาเริ่มที่ถ้ำอะไรวะ ถ้ำบกทนเหรอชื่อ
어트랙션 퀘스트가 시작되었습니다.
หมู่บ้านฟ้าใสหัวใจชื่นบานกันเลย ถ้าใครที่เคยดูchannel ผมนะฮะก็จะเห็นว่าผมเคยมีเล่นเซิร์ฟจีนไว้อาชีพสุดท้ายก่อนผมจะเล่นเซิร์ฟจีนก็คือ Soul Fighter นี่แหละ เฮ้ย พวกยืนอยู่กับที่อย่างนี้เสร็จ ไปทางไหนก่อนทางนี้ก่อนเอา quest หลักก่อน โอ้โหแทงเขากันดื้อๆเลย เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนจะเดินไปไหนเพื่อนมา รับของแจกหน่อยเพื่อน ถอยกลับไปเลยเพื่อน พวกขาตายพวกขาตายพวกขาตายสตันไปครับ
누구냐? 나에게 대체 무슨
ใครจะมีธุระอะไรกับข้ากันแน่
있는 거 냐?
เจ้ามาจากฟ้าสายข้าม
전쟁이라면 이제 싫 다.
ไม่เคยกลับไปอีก
아니,
เจ้ามีข้อความทางเสียของชอนมู
전쟁이 내 삶 의 전 부다.
ยองหรือ
천무령,
ชอนมูยองเพื่อนข้าเขาตายแล้วคำสั่งเสียของเขานั่นเหรอเจ้า
천무 령. 안 돼. 죽으면 안 돼.
ต้องการไปทำไมเจ้าเป็นใครกัน
그만 해. 나를 괴롭 히지 마라.
สิ่งนั้นสำคัญมากซอนอู ข้าคิดไม่ออกข้อความสั่งเสีย
유성한 거장 군의 석 상 아래
ข้าไม่ไว้ในใจตัวเองข้าไม่ไว้ในใจใคร นายพล
다 집 어치 워.
กกบุง จับตาดูใช่นายพล แต่เขาตายแล้วพวกเขาตายหมดไม่เจ้าฆ่าพวกเขา
이 개 국 군 녀 석
What the fuck มันบ่นเลยวะ
죽 여버리겠다.
บ่นมากบินไปดิบ่นมากวะ ขาทิ้งแม่ง ต่อไปก็เป็นทางนู้น ไม่ได้กินเขาหรอก สตันไป ใกล้ถึงฮอลบอลแล้วเก็บท่าใหญ่ไว้ใช้ โอ้ หลบก่อน ไม่ได้กินเขาหรอก วับแช่แข็ง จะแทงเขาแทงเขาไม่โดน โอเค โอเค เริ่มไงดีวะ
간단히 끝내주지.
แล้วก็เปลี่ยนยิงน้ำแข็งลงลง ลงเข้าไป
생각보다 쉽지 않군.
ไหนพอลูกตายมันก็เรียกมาใหม่
물러서지 않는다.
โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว เอามาตาก่อน
이렇 게 당할 수는 없다.
แช่แข็งลงไปก่อน สตันเยี่ยม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ได้กินเขาหรอก
무은 마을 주민 안달자에서
เฮ้เฮ้เฮ้ เยี่ยมมาก ปึ๊บมีโอกาสจะได้โซชิลกับประดับ แปะ โซ อุ้ยเลเวล33เลยเหรอ ไหนดีกว่าที่ใส่อยู่ไหม critical damage 74แม่นยำ61พลังโจมตี2ดีกว่าเยอะใส่เลย ไม่รั้งรอ อันนี้ได้อะไรดูหน่อย critical 16ว่ะ เลือด110บล็อก26ใส่ ผสมมั่วๆนี่แหละใส่ อันไหนดีกว่าก็ใส่อันนั้นตอนนี้ยังไม่เน้นเซตเท่าไหร่ อันนี้ก็ย่อยทิ้งโอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยไปขายพอย่อยน่าจะได้ขยะ ขายทิ้งเป็นตังค์ดีกว่า โอเคครับผมดันหน้าเจอกันครับ
시 작되었습니다.
เอาละครับมาถึงดันต่อไปแล้ว จะใช่ดันนี้หรือเปล่าวะ ชื่อดันว่าที่รกร้างกริมฮอนนะฮะ อ่ะไม่น่าใช่แล้วถ้ามีตัวนี้มาด้วย
칼이 더 마을 사람들의
โอเคไป ตอนนี้ตัวละครผมก็เลเวล34นะฮะอาวุธที่ใส่ก็เป็นอาวุธจากไอ้บอสแมงป่องดำดิน ที่อยู่แถวๆหลังโรงเตรียมอะฮะ ส่วนโซชิลก็ใส่ผสมกัน ระหว่างไอ้บอสอ้วนเรท20กับเทวาสีทอง3ชิ้นมั้ง เฮ้ยหรือใช่วะทำไมมอนมันเหมือน มอนมันคล้ายอยู่นะ นึกคิวตัวเองแป๊บ
여기 천시성을 가진 사람 있나?
ที่นี่มีใครนามสกุลอะไรวะอ่านไม่ทัน
천씨 사람은 없소 이다.
มีใครนามสกุลซอนบ้างไหมไม่มีใครนามสกุลซอนเลยชิท่านหัวหน้าไว้ชีวิตข้าด้วย
감사합니다, 대역.
에이, 허탕 쳤네.
ก็ประโยชน์นี่ แล้วก็ไปเลย จางซองวอนบอกขอบคุณ ต้องคุยกับไอ้นูน
덕분에 목숨을 구했습니다.
เดี๋ยวจะทำงานกับมายองกังหรือ
듣자하 니 아신다면 위 란되지 만
ตอนนี้ข้ารู้สึกขอบคุณแต่ฝากข้อความให้กับมายองกังผ่านเจ้าเขา
그자에 게 이 말 전해 주 십시오. 무 마을은
อะไรนะบอกเขาว่าหมู่บ้านฟ้าใสจะไม่ส่งเสบียงให้เขาอีก
더 이 상 물 자를 후 송하지 않 겠다고 말입니다.
มันอันตรายเกินไปก่อนอื่นบอกข้ามาเรารู้จักคนในตระกูลมูไหม
대엽도 당열처럼
ผู้หญิงคนนั้นยีวอน
천씨 가문 사람을 찾고 있 습니 까?
ถามคำถามเดียวกัน
안타깝지만
กับข้าตระกูลมูตายไปหมดแล้วในสงครามทารัน
무마을의 천씨 가 문은 대가 끊겼습니다.
กุกไม่มีเหลือแล้วที่หมู่บ้านฟ้าใสหรือที่ใดก็ตาม
풍운 전쟁 때 모두 차 출되 어
ตระกูลมูเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นตระกูลของผู้ฝึกยุทธแต่สงครามกินเวลานานเกินไปและสิ้นเปลืองพวกเขาตายหมดยกเว้นเพียง
돌아오지 못했 지요. 천씨 가 문은 뛰어난 무인 집 안이었으 니까요.
เยซาลังซึ่งมีลูก
마을에
แต่หลังสงครามฟ้าใสถูกโจมตีโดยกลุ่มนักฆ่าลึกลับและเยซาลังถูกสังหารพวกเขาพบร่างนางใกล้กับทะเลสาบดอกบัว
천씨 가 문에 남겨진 자식이 있긴 했습니 다. 갓 난 딸아이 였는 연꽃 호수에서
เด็กทารกหญิงหายไป
흑창족 에게 그만.
กับนางมีช่อดอกบัวขึ้นอยู่ตรงที่เยซาลังบอกว่าเห็นวิญญาณของนางวนเวียนอยู่
듣자 하 니 아이 엄마의 영령 이 자신 의 대역 저 희는 몸을 추 스리는 아이고 허리야.
อ๋อ อีผีที่ดอกบัวตรงนั้นเป็นแม่ของไอเด็กนั้นแน่เลยที่ว่าเป็นทายาทของมูชิน
대역.
ก็ไม่เคยอ่านจริงจังสักครั้งอ่ะ ก็เคยนั่งดูแต่ก็ไม่ได้อ่านจริงจังอะไร เฮ้ยผมว่ามีแววว่าจะใช่วะไอ้ดันเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เวน ยืนไล่ลำมวยไทยเก๊กเลยทีเดียวเรียนทับเอง ตายไปแซะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดันนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่เหรอ ไม่เท่าไหร่มั้ง มา เปลี่ยนแท็บเลยเปลี่ยนแท็บเลยลูก ตันหน่อยดิ เปิบ ไม่ได้กินข้าวหรอก ไม่ได้กินหรอกเพื่อนเอ้ย อันนี้ได้กิน แอะอันนี้ก็ได้กิน โอ้รู้สึกจะได้กินหลายทีละ แต่ก็ยังไม่คณะมือ ก็ยังยืนยิ้มหน้าด้านๆต่อไป สร้างตัวมาตาโชว์ด้วยเอาเด็ก บอกแล้วไม่คณะมือ
구도파 박명철의 서 신.
อ่ะรับ quest ไม่ใช่รับสิส่ง quest ส่ง quest อันนี้ที่เห็นผมเล่นตัวใหม่แต่มีเงิน มีกุญแจมีไอ้นี่มีไอ้พวกนี้เยอะๆนี่ผม คือไอ้พวกของที่ย้ายได้ผมย้ายมาจากตัวกังฟูผม <laughs> ส่วนนี้ผมเก็บมาจากกิจกรรมพวกกิจกรรมที่ให้ซื้อฟรีอะไรเนี่ยผมเก็บไว้ส่วนกลาง เก็บไว้ในเนี้ยแล้วก็พอสร้างตัวใหม่มาผมค่อยมารับเนี่ยฮะมีบานเลย แหวนเลเวล32ที่ใส่อยู่ เลเวล21เฮ้ยดีกว่าไหมลองดูหน่อยดิ critical 53พลังโจมตี2เฮ้ยดีกว่าใส่เลย นี่ เดี๋ยวพอเลเวลถึงไอ้นู่นค่อยไปลง ไอ้อะไรนะ ไอ้ลิงไฟ <laughs> ลืมชื่อ พลังชีวิตเยอะกว่าแม่นยำการหลบหลีกอันนั้นเป็นบล็อกกับป้องกัน ชิ้นเนี่ย บล็อกป้องกัน เพิ่มความแม่นยำไม่เพิ่มคีย์เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่นู่นอยู่แล้วนี่หว่า ลืมไปผมจะใส่โซชิลของบอสแมงป่อง บอสเดียวกับอาวุธที่ผมใส่นี่แหละ เพราะว่ามันบวกคีย์เยอะจะใส่นั้นไปจนถึงลิงไฟเลย โอเคครับแล้วเดี๋ยวดันต่อไปมาเจอกันอีกทีครับผม เอาละครับเราถงหมู่บ้านกริมฮอนอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราลงในลักษณะของ quest หลักและ quest รองคราวนี้เราจะลงไปในลักษณะของ quest ประจำวัน มันจะไม่เหมือนกันเนาะ คือรูปลักษณ์ของดันมันจะเหมือนเดิมแต่ลักษณะมอนพวกบอลอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิม เนี่ยน่าจะใช่แล้วรอบเนี้ยใส่หมวกคุกแบบนี้ เราเจอดันเป้าหมายแล้ว น่าจะใช่ใส่หมวกคุกแบบนี้ ออกมาทำไมกับเข้าไปเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> กาผิดจังหวะ เอาสิเอาสิเอาสิไม่กี้เลย สตันไปสตันไปสตันไปเยี่ยม
제발
เอาตัวนี้ก่อน
구해주시오. 도와주십시오. 제발 구해주시오.
แน่แน่แน่วิ่งเข้ามาหาด้วย
제발 구해주시오. 도와주십시오.
อ่ะ
제발
มา
구해주시오.
เออเดี๋ยวช่วยเงียบๆหุบปากไปให้นานเดี๋ยวช่วย
도와주십시오. 어지러워. 덕분에 살았소이다. 감사하오.
กระถางทูบนี้มันปล่อยควันพิษก็เลยพวกนี้มันก็เลยตั้งสติไม่ได้ หนีไม่ไหวไม่มีแรงสู้ เหลือตัวเหลือตัว อ้าวมีคนวิ่งสวนออกมา นี่แหละไอตัวนี้แหละ
얼마든지 오너라.
การตัวเล็กกัน
얼마든지 오너라.
ไอพวกตัวเล็กเริ่มยกขยงกันมาแล้ว เอาดิผมมาตาสู้เอาดิ เอาดิ ตอนนี้ก็จะตามมาทำไมนักหนา เอาดิเอาดิทำอะไรกับกังฟูกูไว้มึง แต่เวลาที่มึงจะชดใช้แล้ว ฮ่าฮ่า สบายแบบ สบายหรือสะดือโบมาก ลูกมันมาเพิ่มแล้วสตัน เรียบร้อย มา เอาไปแจก นี่ก็เหมือนกัน มาแก้แค้นให้กังฟูไกลๆนะฮะ โอเค เหลือ26ไม่ใช้ละ เอาไปขายทิ้งดีกว่า นี่โอเคเรียบร้อยส่งเฟซเลย โอเคให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปทีเดียว โอเค ครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปอีกสักถ้าเวลายังพอเหลืออาจจะได้สัก 2-3 ดันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะเอาละจ้ะสำหรับดันต่อไปนะครับเป็นดันสุสานบรรพบุรุษนะครับผม ก็ไปอัปเกรดตัวมานิดหน่อยไปฟาร์มมาเมื่อกี้ลิงไฟละ <laughs> ก็ให้ตัวแอดนั่นแหละพาลง <laughs> มันอยู่ในคนละไอดี เห็นนะเห็นนะเห็นนะเมื่อกี้มีร่างเงาแอบอยู่ นั่นไงนั่นไง นั่นไงตรงนั้นก็มีอีกตัวหนึ่ง เนี่ยเดินอยู่เนี่ย บินไปเลยแมกนัมปักเข้าไป มีปะ รู้สึกว่าตรงเนี้ยมีอีก เห็นแล้วแล้วแล้ว ยิงมันยังไงวะ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
ตรงนี้มี
안 되겠다.
กันไปสิกันไปสิกันไปสิ มีไหม อยู่ในสายตายังไม่เห็นแต่รู้สึกว่ามีนะ ไม่ต้องแล้วล่ะ
뭐 하는 놈이냐?
เรียบร้อย สุสานสุภาพบุรุษนะครับผม ของดีก็ต้องเอาไว้ก่อน มี12อันละโอเค อ้าวนี่แหละบรรพบุรุษ ยืนเมามาเลย <laughs> บรรพบุรุษใครวะ หมายืนเมามาเลย คือจบแล้วใช่ไหม
문 마을 주민
โอเค รู้สึกจะยังมีดันข้างๆอีกดันหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปลงต่อเนื่องเลย ไป ตัวพอดีตัวแอดกับตัวนี้มันคนละไอดีกัน เอาตัวแอดไปเพราะตัวแอดเวลามัน หายตัวบอสมันจะไม่เห็น และบอสมันจะไม่ใส่ท่าหมู่ถ้าเกิดพอตัวกังฟูไป แต่ว่าตีกันบางทีบอสมันใส่ท่าหมู่อ่ะเดี๋ยวมาโดนตัวนี้ด้วย ตอนนี้จะตายเอา นั่น ทางเข้าดันอยู่ข้างบนนู่น ขึ้นไปยังไงวะ วิ่งไต่ขึ้นไปเลยได้ไหมได้เว้ยโอเค ด้านสุสานใต้ดินนะครับผมลุยกันต่อเนื่องอันนี้ดันสุดท้ายละเดี๋ยวจบดันนี้ก็ปิดคลิปแล้วนะครับผม สุสานใต้ดิน มาถึงก็เจอตัวนี้เลยนะไม่ต้องทำอะไรเยอะ ดีดีดี อ่ะมาทำความเคารพจุดท่องจุดธูปกันสวัสดีจ้า
이곳을 더럽히려는 자는 용 서하지 않 는다.
อามาเบย
충성스러운 내 병 사여, 나와서 이 자들을 무찌르라.
สตันหน่อยเพื่อน
모두 여기에서 사라져라!
ยืนต่อยไปเพื่อน ดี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  ยืนต่อยอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่โดนใครเลย ลงไปเพื่อน สบาย โอเคครับผม
하 영 강군 신경통의 서식.
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันครับผม ก็เดี๋ยวพอเลเวลตัน ไม่ตันละพอ 45 ขึ้นเดี๋ยวไปเมืองใหม่แล้วจะถ่ายมาให้ดูนะครับช่วงนี้ก็อาจจะได้ดูดันเก่าๆไปกันไปก่อนย้อนความหลังกันก่อนเนาะ โอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ก็ จะมา ทำทริคให้ดูนิดนึงเมื่อกี้เพิ่งได้มา นี่ไม่ใช่ มัน บันจี้จัมป์ใช่ไหม เออใช่
별호를 사용합니다.
คนอื่นเขาไปโดดตรงอื่นตรงสูงๆกันนี่ผมเอาตรงนี้เลย <laughs> 8 วิก็ได้นะดูนะฮะ อาศัยบั๊กของเกมนิดหน่อย เลยมาประมาณตรงเนี้ยแล้วเราก็กดพุ่งโลกโอ้ยพลาดไม่ตรงไม่ตรงเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เอาจนกว่าจะได้ มันจะมีจุดหนึ่งที่มันลงไปแล้วมันจะไม่ถึงพื้นมันจะคาอยู่ครับผม หามุมดีๆ เฮ้ยติดเสานี้อีกแล้ว เมื่อกี้ทำจนได้ฉายามาเลยอะ ทำจนได้ไอฉายาอะไรถูกแล้ว พยายามทำให้หลอดเขียวๆเต็มไอหลอดเขียวนี่เต็มเอาไว้นะครับผม ปึ๊บไม่ได้ว่ะมันจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะคาอยู่อย่างนั้นแหละจนหลอดสีเขียวหมดแล้วมันก็ค่อย ลอยลงพื้นแปะ ได้บันจี้จัมป์กันเลยทีเดียว ต้องเล็งเหลี่ยมดีๆอ่ะ แต่ตรงนี้ป่ะ แต่ตรงนั้นรู้สึกว่ามุมมันจะไม่ได้ ถ้าตรงนี้ล่ะ เนี่ยฮะแล้วคาอยู่อย่างเงี้ย คาไปเลยครับผม8 วิเอาให้หมดหลอดไปเลย ได้แน่นอนฉายาบันจี้จัมป์นะครับผม วิงเวียน นี่ฮะ ก็มันก็เป็นเหมือน แง่งอะไรสักอย่างที่มันติดเป็นบั๊กของเกมนิดหน่อยอะครับผม อันนี้ผมก็พอดีมาเจอแง่งตรงนี้พอดีเป็นทริค โอเคครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปโดดตรงไหนก็มาลองตรงนี้ได้นะครับ จากที่ผมทำไปเมื่อกี้ รับรองถึงแน่นอน8 วิครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังไล่เก็บฉายาอยู่นะฮะ โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ